เรื่องต้นอยู่เลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงบัดนี้
แกสมแน่
พูดหลังจากเขาไปสู่ป่า เขาก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าป่านะครับเนาะพูดนะ
โหดโพดดิ
อันนี้เขาเอื้อนนี่อย่างย่างคือจีนี่
ย่างย่างย่าง
ย่างป่าพี่น้องเผาป่าทั้งคนกับจีป่าทั้งคนกับเผาป่า
ย่าง ผักบอติ
ข้าวเจ้าก็มีข้าวสวยก็มี
นี่สมใส่กันเลย
ตำมะฮุ่ง
อืม
ตำมะฮุ่งพี่น้องพุ่นน่ะ น้องวิวเขามีบักกอกวะ
ค่อยได้เอามา
แม่ของเราอยาก
อันนี้ปนก็มีปนป่าเขาปนกระปูวะนี่
คนป่า คนป่าคนป่า
ปนป่า
ซื้ออีกเจ้าซื้อมาอีกเดี๋ยว
ฟังเสียงนะพี่น้อง ดังจิบจิบจิบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไอ้นกอีใส่ว่า นกสีสุดามาเด้อเพื่อนมากินเงี้ยเพื่อน พุ่น โอ
กิน้เงี้ยนะ
ยบักกอกกินเงี้ยได้กินเงี้ยนี่นี่นี่ทายจะจ่อเลย
อืม
คุณป่องป๋อมฝนมาเด้อกินข้าวเด้อเพื่อน พุ่น พวกผักกับมี
มันไปพูดเจ้า
บ่คงยืนกินดอกจังรู้ทางกิน
ผักกระเดากันนี้
เขาเจ้าว่าเห็นถ่ายรูปคนกินน้ำแน่เขาจังเป็นตาอยากว่ะ
อันนั้นอยู่ใส่ปะ ที่ของไม่ค่อยได้ไง
ผักกระเดามันนะพี่น้องบ่แม่นกระเดาขมนี่นี่กระเดามันมันจั่วจั่ว
อันเป่าไว้แม่ เดี๋ยวเอาออก
พุ่น
แซ่บแซ่บ
ผักกระเดาแซ่บบ่ป้า
แซ่บ
เอิ้นพ่อใหญ่แดงแน่
เอ้ย
เฒ่าแดงเอ้ย
บ่กล้าเอื้อนมึงไงแดงนะนี่
เฒ่าแดงเอ้ยมากินข้าวเด้อเฒ่า
มาเด้อติพ่อใหญ่อ้าวพ่อใหญ่มัดติ
เจ้าอยู่เหียดใดเจ้าอยู่หม่องใดมากินข้าวอ้ายพุ่น
แกงอยากซิมแกงเขียว
พุ่นไหน
ค่อยได้ซื้อมา
ปลานิ้นโตเฮาบ้านนี่
กินแต่ไหม เอาผู้ใดล่ะ
ส่วนปลาสดอืม
ค่อยเลยซื้อมากินโลดแกงเขียวหวานข้าวเจ้าก็มี
อืม
อันนี้ปลาตะเพียนปลาตะเพียนเป็นโลครับ
อันนั้นอันบอกของอีเอ็นนั่น
อืม
นี่ตัวนี้พุ่น
มันไม่ถวยนะ
มีบุ๋ม มีบุ๋มป่านี้บ่แบ่งครึ่งไป
ป่า บ่อ๋อเรื่องนี้หรอก
พุ่นพี่
มันไม่ถวยกินเลยนะ
ปลานิ้นครับ
ถ้วยกัน
ของสดก็มี
พุ่น
ไอ้บ่
แนวแก่กับมีพี่น้องนี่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 แนวแก่คาราบาวแดง
ต้องกินของ
เขากินไปเรื่อยๆเนาะครับพี่เผาว่าเขาได้แล้วอยู่พี่น้องพุ่นพุ่นกำลังเผาขันบ่อิ่มเขาก็ได้เผาไปเรื่อยๆเนาะ พุ่นผักกระเดาบ่ได้
มันรู้ใจไหมคนรู้ใจเนาะ
ผักกระเดาเนี่ยบ่ได้อันลิเป็นงานนะพี่น้อง มีดหั่นเป็น กิ่งบักใหญ่เลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ สารวัตรโจ้เอ้ยมาเอาเด้อพุ่นผักกระเดาเด้อไอ้ตอนไหนนี่กระเดามันนี่พุ่นน่ะ หลายครับพุ่นขาวจานพานเลยพุ่น
อยากจะบอก
พุ่นปลา คนมีให้ปิ้งแรงพร้อมพุ่นน่ะพี่น้องมารับจ้างเสียหญ้าอ้อย
ถ้าเดาสมอันนี้เท่าไหร่
ว่าไปกินข้าวป้าใส่เนาะไปสิบ้านนั้นมัน
ปลากระโดดบ่หรือปลาอีหยัง
บรรยากาศก็ดีบ่ฮ้อนบ่เอาครับกินไปเรื่อยๆมื้อนี้พุ่น พี่น้อง แซ่บบ่ป้าแซ่บบ่
<laughs> แซ่บแซ่บ
เว้าดังๆแหน่เห็นมันเข้ากล้องแหน่
แซ่บ
เอ้ยเพิ่นว่าแซ่บว่ะ
แซ่บหลายหลายเออตอน
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อติ
ยังกินมาเด้อมาเด้อ
อ่อนซ้อนเพิ่นว่ะ ตำบักหุ่ง คุยเอาเด้อ ห้ามมัน
ห้ามจ้ำบ่
ห้ามจ้ำให้คุยเอาซ่อนสดเอาโลดพุ่น แกงเขียวหวานก็มี
อืม
แซ่บแซ่บ
พุ่นป่นป่าเนาะครับเนาะมีทุกอย่างพุ่น
ตายแต่แม่ใหญ่ๆติ
ป่ามีแต่แม่ใหญ่ๆเฮ้ย
อันไหนบูกินแน่
เบิ่งสิถ่ายรูปให้พ่อใหญ่วันอ้าปากกว้างลูกพี่โอ้ยเงยหน้าแน่เนาะคนจังสิอยากนำ
บ่แล้วก็อย่าอายกล้อง
ถ่ายได้เฉพาะพ่อใหญ่วันผู้อื่นบ่ถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นอยากอายกล้อง เป็นไงปะล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บตัว
เออแซ่บครบทุกอย่างเนาะบักกอกก็มีบักนาว
ผู้ใดบ่แซ่บผู้นั้นป่วย
เพิ่นว่าคันผู้ใดบ่แซ่บป้ามันมีไข่พร้อมเด้นี่เปิดกันนะลูกพี่นี่ เอาซ่อนขูดจังหน่อยพี่น้องครับบาดนี้เฮาสิเฉลยได้ว่าท้องมันมีไข่บ่
มันหนาไข่หรอกนะ
โอ้ยมันเมื่อคืนนี่มันไข่อยู่ มีแต่พุงปลาตัวนี้บ่ไข่
ปลาบนปลานะไข่
นึกว่ามันไข่นี่แหมเรื่อง
ไข่มันเหรอ
นี่แหมพี่น้องไข่ได้นั่นแต่เมื่อคืนนี่เป็นขี้ดินทรายเลยครับเอ้ยอันนี้ปลาหยังปลาตะเพียนบ่
แม่น
ขอซิมกันนะปลาเน้นมันกันนะขาวจั่ว
ใหญ่
ฟังเสียงเด้อพี่น้องเลย
ของสด
แก้วก็มีดอกเอาจ้ำมันตำหุงรส
ฟังเสียงหย่ำแน่ติ
ฟังเสียงหย่ำนะพี่น้องจั่วจั่วเด้อพุ่น
ปากไข่มันก็จุกนั่นแหละมันจะวิตามินดี
ก็อยู่เมืองนอกอันสเต็กเขาเจ้าก็มีเลือดมีหยังสิล่ะ
เขากินซ้ำนั่น
มันจังหวาน
ซ่อนผักกระเดาเนาะ
ผักกระเดาพี่น้องบ่ได้ลิเป็นงาเด้อพูดแมวเนี่ย มีดตัดต้นมันเลยครับพี่น้องมันหลายข้างหลาย
อันนั้นเป็นตอนนู้น
นั่นดิสองต้นนี่หนารถนั่นพันธุ์เดียวกันเนี่ยนั่นกระเดามันตำหุงมา
กระเดามันสิโอ้เพราะมันแซ่บ
คุณนกศรีสุดามากินข้าวเฮ้ย
แซ่บแซ่บ
อีอัน
มันดี
อีต้อยออกจากโควิดแล้วนี่มากินข้าวของกูต้อย
ต้อยเลย
ต้อยบ้านหนองสองห้องมันเป็นโควิด มันหัวแต่ออกจากโรงพยาบาลมันว่าไปหาซื้อร้านได้ก็บ่ได้เขาเจ้ารังเกียจนะยามไปซื้อบ่เขายามมื้อเช้าได้ไปซื้ออยู่ทวัดมาอันกักตุนเอาแนวกินอีต้อยมากินข้าวต้อยพี่น้ากูบ่รังเกียจดอกมากินเลยพี่เพื่อน
ไปสี่ไปทางคุณเขานี่คือข้าวเหนียวก็ได้
น้อยขึ้น
โอ้ยแล้วมักสูง
แซ่บบ่ลูกพี่
ตอบแน่สิ
ตอบแน่โอ้ยยังงมหนาเท่าไหร่แฟนเพจบ่เห็น
ว่าไม่หลับปากที่แซ่บอันนี้
เออมากินย่างปลาเนี่ยเอายม
บ่ได้ลวกมันบ่ได้
ครูกุ้งเอ้ยมากินย่างปลาได้ล่ะ
เพิ่นยังว่าเอายมโซ่ได้แต่แซ่บเนาะ
บ่ว่าแล้ว พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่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 ปลาเลยครับนี่นี่โอ้เล็บมือข่อยคือดำแต่ว่า สร้างมัน
แล้วหนาเนาะ
เกษตรกรเนาะอากาศก็ดีครับพี่น้องพุ่นจักหน่อยฝนตกลิ้นเขาสินอนเว้นนะบัดนี้พี่จังฝนที่ตกเนี่ยพ่อใหญ่หนุ่ยเอ้ยกินข้าวเด้อพ่อใหญ่หนุ่ยกินข้าวกินข้าวพุ่นครับพี่น้องบรรยากาศรอบเถียงนาเนาะครับเนาะ
ทุกเลยยิบบ่เขา
รอบเถียงอากาศดีครับมื้อนี้ โอ้ลูกพี่ลืมหาข้าวให้เจ้าที่เอาปั้นให้ผมจังหน่อยนะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะลืมข่าวตัวละ
เสียง
เฮามา
ใส่ถุงอะไรตัว
เฮามาเฮ็ดงานนี่เฮาต้องบอกกล่าวเจ้าที่นำเนาะครับเนาะเพราะเจ้าที่แถวนี้เพิ่น บ่ค่อยมีคนผ่านมานะครับเฮาต้องบอกกล่าวเพิ่นจักหน่อย ว่าเป็นกระไส นี่ครับบรรยากาศรอบเถียงนาผมแล้วนี่ บ่แม่นนาผู้อื่นเด้นาเจ้าของมื้อนี้
วิววิวน้องวิวเลี้ยวหน้าแม่น